เราก็เริ่มต้นคุยกันเรื่องผังเมืองว่า ว่าผังเมือง มันมันเป็นอะไรยังไง จริงๆแล้วผังเมืองนี่มีมานานมาก ทีนี้วัตถุประสงค์การวางผังเมืองก็ต่างกัน นะครับ สมัยโบราณน่ะ ก่อนก่อนที่จะกฎหมายผังเมืองเราเนี่ย กฎหมายผังเมืองนะครับ มีครั้งแรกเมื่อ สองสี่เก้าห้า แล้วก็มีถึงปัจจุบันก็แก้ไปเรื่อย ก่อนก่อนนั้นอ่ะ ก็มี มีการวางผังโดยที่ไม่ได้คิดอะไรแต่วัตถุประสงค์ของของผังมันไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างเช่น เราวางผัง เรามีศัตรู เราก็ต้องมีกำแพง มีรั้ว การเมือง คนอยู่ในรั้ว เกษตรไปทำอยู่ข้างนอก นะครับ เราจะทำเกษตร เราก็ตั้งเมืองข้างๆริมแม่น้ำริมคลอง นะครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการวางผังเมืองเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าเราต้องการ อะไรจากการวางผังนั้น นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะมีเรื่องโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีโรคระบาดก็เราอยู่ใกล้กันมากเกินไป ก็คือวางผังไม่ดีอยู่กันแออัด นะครับ อันนี้เป็นผังเมืองเชียงใหม่ สังเกตว่าตรงกลางเป็นรูปสี่เหลี่ยม ถ้าใครเคยไปเชียงใหม่ก็จะรู้ว่า สี่เหลี่ยมเนี่ยคือคูเมือง นั่นเป็นเมืองเก่า เมืองเก่าที่เขาวางผังไว้แบบนั้น เรามีถนนเข้าสี่ห้าทิศ นะครับเพราะนั้นเนี่ย แต่ที่เห็นว่าผังเมืองมันมีมานานแล้วครับ แต่ละที่ ก็มีวัตถุประสงค์ต่างกัน นะครับแต่ว่าแถวบ้านเราเนื่องจากว่ามันเป็นเขตมรสุมมีน้ำเยอะ เขาจะเอาน้ำมากัน ก็โดยทำเป็นคูเมืองรอบเมือง นะครับ ลองดูอีกเมืองสิครับต่อไป นี่ก็อีกเมืองหนึ่ง สังเกตว่าจะมีคูน้ำหมดเพราะบ้านเรามันมันเป็นเขตเขตน้ำเยอะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเมืองโบราณนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เพิ่งมาวางผังเมื่อวานหรือวันก่อนไม่ใช่มีตั้งโบราณโบราณแล้ว แต่ วัตถุประสงค์ต่างหาก ที่มันไม่เหมือนกัน นะครับ